โรงเรียนบ้านซับตะคร้อ ตั้งอยู่ที่ 245 หมู่ 6 ตำบลไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านซับตะคร้อเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 นี้ มีนักเรียนจำนวน 104 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน โดยมีนายกฤษณะ แตงกระโทกเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านซับตะคร้อมีภารกิจหลักในการพัฒนาด้านการศึกษา สนองต่อนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 การเตรียมความพร้อมตามมาตรการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านซับตะคร้อได้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาวิชา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ค้นพบความสามารถของตนเอง และพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ อีกทั้งมีการจัดให้ครูผู้สอนได้สอนในรายวิชาที่ตรงเอง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านซับตะคร้อได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีการจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษาให้แก่นักเรียน มีการใช้เว็บไซต์ Anywhere Anytime โดยผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนที่มีทั้งสื่อการเรียนที่น่าสนใจ มีการจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning มีการเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน โดยที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้ อีกทั้งได้มีการขับเคลื่อนโครงการสุขหาดีมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้พร้อมใช้งานสะอาดถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ และมีการจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดีในโรงเรียน เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิดส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรม ที่ดีงาม เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป